โอ้เนาะ จักอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โหหลุดอีกแล้วโอ้ย ปลาช่อนเนี่ยปลาเริ่มเลย อะไรวะ เอา แน่นเลยเนี่ย เอา โดนจนได้แล้วปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน แอร์ไลน์ดิโอ้ยแอร์ไลน์ดิ แอร์ไลน์ดิโอ้ยชะโดไอ้เหี้ยเอ้ยกัดเหมือนปลาช่อนเลยฮะ โอ้โหคิดว่าปลาช่อน ชาดอน <laughs> ชาดอน ฝากไว้ด้วยครับเจ้าแอร์ไลน์เด็กตกปลา นี่ครับ เอาไงโอ้ที่ของคอวันนี้ลืมเอากล้องมา เซ็งเลยเนี่ยครับฝากด้วยครับเจ้าแอร์ไลน์ครับผมหนึ่งแต้มยามเย็นกัดเหมือนปลาช่อนนะกัดทีแรกเหมือนปลาช่อนมากเลยโดดกัดเห็นตัวเลย หาเอ้ยเป็น ชาช่อน <laughs> ชาโด สุดยอดมากครับผมลองดูต่อ